สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมว่า ไอ้ด่านก่อนหน้านี้ที่ผมเล่น armin ไปอะ <coughs> ผมว่าได้เล่นซ้ำหลายรอบแน่นอนนะครับ ได้จัดยับแน่นอนนะฮะ เพราะฉะนั้นผมจะมาแก้แค้นโดยการเอา armin มาก่อนนะครับ ไม่ใช่ armin พ่อมึงเอ้ย นี่คือเอเลนนะครับ เอาเอเลนมาเพื่ออะไร เพราะว่าการแปลงร่างของเอเลนเนี่ยสามารถกำจัดไททันไททันกล้ามได้ในเพียงหมัดสองหมัด แล้วก็ เลเวลเจ็ดเนี่ยต้องบอกคำแปลใหม่นะครับ เลเวลเจ็ดอ่าถ้าเลเวลเจ็ดอันล่างที่เป็นกรอบทองนะครับคือ เมื่อเอเลนได้ใช้ท่าไม้ตายเนี่ย เมื่อเอเลนกดใช้ท่าไม้ตายทุกครั้งเนี่ยครับ พลังโจมตีของเอเลนในร่างไททันจะโจมตีแรงขึ้นเรื่อยๆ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 นะครับ อัปเกรดเหมือนกับอัปเกรดเป็นทวีคูณไปเรื่อยๆนะฮะ เพราะงั้นนะครับเรามาดูกันว่ามันจะแรงจริงหรือเปล่านะครับ เราไปพิสูจน์ท่าเลเวลเจ็ดของเอเลนกันเลยทีเดียว นี่เป็นตัวละครตัวเดียวที่ผมเลเวลตันนะเนี่ย ตอนนี้ยังต้องเก็บอีกเยอะเลยนะครับ โอเค ขอจัด สงสัยว่าอันนี้ข้างล่างคืออะไร ข้างล่างคือ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นโหมด normal นั่นแหละ แต่ว่าอยู่ในระดับ hard งงไหม คือเป็นโหมด normal อ่ะ เป็น เป็นไททันที่แบบเลือดธรรมดา เลือดปกตินะครับ เลือดไม่ยาวมาก คือฆ่าฟันตายไปในฉับสองฉับ แต่ว่า อ่า อาวุธกับ ไอพ่นเนี่ย จะเสียหายเร็วมากๆนะครับ อันนี้คือ แล้วก็เล่นเป็นต่อเนื่องนะ รู้สึกว่าจะ สามแมตช์สี่แมตช์นะครับ ประมาณว่าจบด่านหนึ่งก็ต้องไปด่านสองด่านสามต่อ เดี๋ยวไว้ไว้จะไว้จะเล่นให้ดูแล้วกันนะฮะ โอเคด่านนี้นะครับ รวมมิตร รวมฮิต พิชิต อวตาร พ่อโอ้ย รวมทุกอย่างของไททันนะครับ แล้วก็ไม่มีไททันธรรมดาเลยนะ มีแต่ไททันกล้ามโตปะ ไปดูกัน ผมเล่นเอเลนนี่ผมต้องกินน้ำเผื่อเลยนะครับ แม่ง เป็นตัวละครที่ปวดใจ เล่นทีไรแบบเข้าถึงจิตวิญญาณไททันจนปวดคอคอแตก ไม่ไหวจริงๆ มา เดี๋ยวจะพยายามอ่ารีวิวทุกตัวละครนะครับ ไหนๆก็มาแล้วทำให้หมดเลย โอ้ชิต รู้สึกว่าในเกมจะไม่จะพยายามไม่ spoil นะครับ โดยการที่มันไม่บอกว่าไททันเกราะไททันเนี่ยคืออะไร คือตัวอะไรนะครับ
残らず
มันไม่พยายาม spoil แต่ว่าผมก็ spoil หมดทุกอย่างเรียบร้อย
巨人を止めよう。ここを通してはならん。
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค เก็บก่อนเลย มันจะมีอยู่สามอัน โอเค ขอบคุณครับ เก็บไป เออ อุ้ยเชี่ยขาแม่งเกะกะ เออ โอ้โห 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 เบฟ คณะ แม่งฟันพอๆ armin เลยฟันแรงพอๆกัน มันไม่แรงพอกันหรอกมันแรงกว่าหน่อยหน่อยหนึ่งไม่มาก คือ damage มันแกว่งๆ armin จะฟันประมาณสี่พัน สี่พันถ้วนอะ แต่ไอเลนจะขึ้นไปหลักอ่าสามพันแปดสี่พันอุ๊ยไม่ได้ เมื่อกี้กำลังพูดแล้วก็ เนี่ยถ้าเอเลนแม่งปั่นปั่นจากข้างบนนะจะแรงมากเฉียดหมื่น เพราะว่าเอเลนมีท่าอ่าท่าโฉบโฉบโจมตีเป็นท่าเดียวกับของรีวายนะครับ ส่วนปั่นเนี่ยก็จะแรงกว่าแรงกว่าเดิม แต่ถ้าปั่นเนี่ยจะไม่ ปรากฏ เวลาเอ้ยเชี่ย ถ้าปั่นจะไม่ปรากฏเวลาเราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรวะ เวลาเราพุ่งเออเวลาเราพุ่งอย่างเงี้ยมันจะไม่มันจะหายเห็นปะถ้าปั่นมันจะหายแต่ว่าเวลาถ้าเวลากดพุ่งเนี่ยไททันมันจะเขาเรียกว่าอะไร ไททันมันจะช้าลงนะครับเหมือนกับว่ามันจะเป็น slow motion stop motion โอ้ยเชี่ยโอ้ยไอ้บ้า เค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  โอเค รู้สึกเราเร่งความเร็วมากเกินไป โอเค วู้บมัน กูมาละไก่ล่างไงแล้วนะกูไก่ล่างแล้วนะกูไก่ล่างแล้วนะเอ้ย ตรงไหนดีครับตรงไหนดีครับเดี๋ยวก่อน มันยังไม่เดินโอเค ว้าว มึงมาไอ้ฟัด อ้าวู้ฮู้ มึงตั้งการได้เหรอ อ้าฮะวู้ฮู้ อ้า วู้ฮู้ บัง มา แมวเหมียว ว้า
燃えるじゃないか。
มึงบีบอะไรฮะ วู้ฮู้ ว้า fuck ตายพอดี ว้า วู้ฮู้ เออ
了解だ。
เออ
おい、どうした？気をつけろ。
เออนั่นแหละครับ เออวู้
今度は人類の番だ。
เฮ้ยตัวหนึ่งแม่งฟัน ข้างบน
俺たちが巨人を食い尽くしてやる。
ไอ้มาเต็มเลยว่ะ โอเคโอเค แม่งมาละ
何があろうと
ฝูงมาละฝูงตรงนั้นอะ
簡単に諦めることは許されんぞ。
วู้
てるみてえだな。
ผมว่ามันได้เวลาอ่าเก็บเกรดก็เต็มบอ โอเคครับ ตรงนั้นต่อเลย ตรงนี้ก่อน แล้วก็ถ้าไปทันนะอึ๊บ นั่นแหละครับผม ถ้าจัดการไททันตรงนี้หมดนะมันจะอ่าเขาเรียกว่าอะไร
行動に注意しろ。
เออวู้ฮู้
まずいな。
เออ
してもらえるだろうか。
วู้ฮู้ แบง ตายสัตว์ อ้อ อ้อมานี่ อย่าไม่รู้ แบกนะ ปุ้ม ฮ่าฮ่าฮ่า ฟัก กล้าม กล้ามมึงทำไม ต่อยแขนขาด เออ มานี่ วู้ แบง เออ มึงคุณครูฟิตเนสอะหน้าเหมือนคุณครูฟิตเนสที่ลงฟิตเนสเฟิร์สกูเลย เออ เออเตะ วู้ บุก อุ้ยไปหมดแล้วนี่หว่า อุ้ยชิเจ สมควรแล้วกู เออเหอะ วู้ฮู้ ต่อยขามามามา อย่าไปรอ อืม ตัดเลย โอ้โหบึ้ม อืม เออ วู้ฮู้อย่า ฮ่า บ้าจังวะ เออหมดแรง ความบ้าหายไปเหลือแต่ความนอบน้อมถ่อมตน สวัสดีครับคุณไททันขอตัดขาหน่อย ขอตัดขาตัดขาหน่อยมา วู้ ฮ่าฮ่า
救援要請が。あれを倒したのか。
วู้
あいつ強いな。
ยาเมโร เยี่ยม
了解だ。
อุ้ยตรงนั้นยังไง armin armin เอา armin ก่อน รู้สึกมันสุ่มตัวละครนะเนี่ย
飛行した。
กดพุ่งแม่งเร็วกว่าเยอะ
行動に注意しろ。
โอ้ยชิบหายละ โอ้ไงล่ะมึงไงล่ะมึง อะไรครับ
強そうな巨人に勝てるのか。
ขาดำไปข้างหนึ่ง ขาดำไปข้างหนึ่ง
早く助けない。
วู้ เยี่ยม
まずいよ、
วู้ เป้ง
してくれ。
待ってて、今行くよ。
หมุนแล้วก็ฟัน ฟันไปดิครับแขนขาดไป เออนั่นแหละวู้ <laughs> แบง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 เฮ้ยมันเดินแล้วว่ะ ไอ้ห่าตรงนั้นเอ่อใคร เจ๊ไหนไม่รู้อะแต่รู้ว่า ไททันยักษ์มันเดินเราต้องจัดการก่อน
危なかった。死なずに済んでよかった。
強かったけど勝てたよ。
โอเค
たくさん訓練したおかげだね。
เออนั่นแหละมานี่ เออฆ่าเลยได้ไหมฆ่าเลยก็ได้นะความจริงอ่ะ ชิตัวใหญ่ชิบหาย พอมาดูอย่างนี้ตัวเราเล็กเล็ก เออนั่นแหละ โอ้โห เปลือย จบปะล่ะ
見たか、これが俺の
ยังไม่จบโอเคเราต้องช่วยตรงนั้นก่อน
エレンみたいな勇気があったら
ตอนเล่น armin มันไม่มีพวกอย่างงี้วะ
私もみんなに認めてもらえるのかな。
วู้ เดี๋ยวมึงเจอรู้จักมาเพลงหมัด <laughs> ทุ่มอัดแม่งงี้แหละ วู้ อะไรเฮ้ยเกาะนี่วะเกาะเหรอ
何ができるって言うんだ。
อย่าไม่รู้ อ่ะ
早く助けない。
บักคณะบักคณะ บักคณะ ไอ้สัตว์อ้าวเหรอตายเหรอ ยืนกล้ามใช่มึงยืนกล้ามใช่มึง เออยืนกล้าม ยืนกล้าม มับ ว้า วู้ บักคณะ ตายห่าหมดแล้ว มา มา เก่งไปไหนสัตว์บ้านพังหมดแล้ว ใจเย็นๆนะทุกคนใจเย็นๆนะ ปลิวปลิวหมดเลย บวกไปดิ เฮ้ยตัวนั้นมัน โอ้โหตายโหงตายหึง อะไรครับ <laughs> ตายซัด ข้างบนข้างบนข้างบน ตรงนั้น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 เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกับล่างนะอย่าเพิ่งกับล่างนะ โอ้โหจ้าจ้า มันเห็นเราอ่ะ อ้อไอ้บ้ามันกำลังไอ้นั่นอยู่ กำลังไอระยาหมอบ ฮึบแล้วเราก็เออชิบหายแล้ว บายบาย เออโอ้โหตูด เออนั่นแหละ เยี่ยมครับ ตรงนี้มีสองตัว วู้ฮู้ ไม่ใช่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  ไม่ใช่อีกดิไม่ใช่อีกดิ โอเค เออนั่นแหละ วู้
諦めてたまるか。俺は戦う。
อยู่อย่างนั้นจะฟันยังไงล่ะครับ นั่นแหละครับผม กองตูดกองตูด โอเคเติมก่อนเติมลมยาง นะครับให้พร้อม อุ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย มาไหนวะเมื่อกี้ตัวเลยชนวะ อ๋อมีไททันอยู่ ไม่ใช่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  เออ วู้ฮู้ ย่า วู้ฮู้ มานี่ อย่าไปรอ ฮิว อุ้ยไอ้เวนเอ้ย ด่านนี้แม่งมันมากอ่ะเหมาะกับการฟาร์ม ฟาร์มนู่นฟาร์มนี่ฟาร์มทุกอย่างอ่ะเดี๋ยวก่อนผมยังกลายร่างไม่ได้เดี๋ยวก่อน โอเค มา
やってやる。
อุ้ยมันมาลุมตรงนี้หมดเลยชิบหายแล้ว บางทีถ้ายังแปลงร่างไม่ได้เนี่ยมันก็อันตรายนะครับ
来やがれ。
โอเค ไม่ใช่แม่งปีนตึกเว้ย
やってやる。
เออนั่นแหละ ว้า <laughs> มาแล้ว Come on โอ้โหเยอะอย่างนี้ อะไรครับ อะไรครับ แหม ปลดปราณ ว้า พูดกูบ้ากูบ้ากูบ้าบ้าบ้าง เออ ฟาดเลย อะไรของพวกมึงเนะ อะไร อะไรมามา มาจอยกันจอยกัน มาสิมามาจอยกันเจอกัน อยู่ไหนอยู่ไหนโหนี่แถมมันเลย มามา มาจอยกัน อยู่ไหนอีกวะ ไปข้างบนวะโอ้ยเป็นกองเลยอะ โหแล้วนี่บ้านนี่พังหมดเมืองแล้วหมดละมั้งเนี่ยฮะ มึงทำพวกมึงเป็นสาเหตุให้หมดเมืองหมดตลอดไปกัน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 แบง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  เห็นแล้วปุ้ง อุ้ยถึงถึงก็ปิวเกาะกำแพงอะไรครับ อะไรครับ อะไรครับผมยังไม่ตายนี่หวะ อะไรครับผม วู้ <laughs> โอ้ยเละเทะเสียหายหลายสายหลายหลายแสน พวกพวกมึงเนี่ยแหละ อะไรครับ ปิวไปไหน หมดยังข้างบนตรงนั้น เห็นนะเอ้ยไม่ใช่ผิดทาง จิบไก่ เออ
エレンはやっぱりすごい。
เอือเออ ฮ่า อยู่ไหนอยู่ไหน วู้ บัง บายปิว บายครับ อะไรวะ ฮบ <laughs> สองตัวละมึงสองตัวละมึง สองตัวละมึง
進軍開始だ。ついてこい。
มีอีกปะเนี่ย เออนั่นแหละครับผมนั่นแหละครับผม บักกันมา ยังมีชีวิตอยู่ได้ยังไง วู้ฮู้ อีกตัวหนึ่งแล้วจ้าเหลือตัวเดียวจ้า ตอนนี้ ตัวอะไรนะอุ้ยลิงจ้า แต่ฉันกำลังจะหมดอุ้ยมันมันวิ่งมันมันวิ่งไปไหนวะมันมันวิ่งเร็ววะ
何？
เฮ้ยอยู่ก็วิ่งเร็วเฉย
あの怪人
อ๋อ
怖いよ。
ไม่ทัน เชี่ยเมื่อกี้แม่งซอยเท้า ซอยยิกซอยยิก เฮ้ยไปไหน
このでけえ害虫が！
เย่ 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 วู้ฮู้ มานี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยจ้า นั่นแหละครับผม วู้ ลิงก็มามาทุกตัวเลย นั่นแหละครับผมหายไป อุ้ยไม่ได้ มันมันกำลังกลายร่าง เออ นั่นแหละครับ อุ้ยอุ้ยเชี่ยแม่งโอ้โหแม่งตัวนี้มันลำบากใครได้เนี่ย
子供たち、家族を作ったことが俺の誇りだ。
บอล บิดมุม วู้ฮู้ หมดยังวะ เฮ้ยแผนที่ยังอยู่ ยังหมดอีกเหรอ เออ ยังวะ มีอะไรอีกอะ ไม่ใช่โผล่มาพรวดเดียวนะมึง เฮ้ย อะไรอะ อ๋อน้ายังไม่ตายดีเหรอ มันต้องสองรอบเปล่าวะ เฮ้ย น้ามันยังไม่ มากูวันเล็บขบ เล็บขบ เล็บขบ เฮ้ย โอ้ยเหนื่อย ไม่เล่นแล้วเหนื่อยจัง เฮ้ยมาดิฟื้นนาทีดิเฮ้ย กองแก๊งเอานะ กองแก๊งเอานะ เนี่ยกองแก๊งละ มันสุ่มท่าวะกองแก๊งกองแก๊ง เออระหว่างนี้ผมไปบินเอาเสบียงก่อนดีกว่า เสบียงโคตรไกล น่าจะต้องอ่าฆ่าฆ่าสองทั้งหมดสองรอบนะครับมันถึงจะตายตายแบบหายไปเลยยกเว้นไททันหกยกเว้นไททันหกสิบเมตร อุ้ย เออร์วินเพิ่งมานะครับจาก part ก่อนที่ผมเล่น armin แล้วผมตายหงตายหา เออร์วินก็ออกมาประมาณนี้แหละ แล้วนางก็ตาย แล้วผมก็โคตรงงเนื่องจากนางตาย
人類存亡の命運は今この瞬間に決定する。
โอเค
心臓を捧げよう。
มันพยายามจะทำอะไรไม่รู้ ให้ยาคนนี้ให้ยา คนนี้ให้อะไรให้ไฟห้าอันอู้ระเบิดไฟ เชื่อเออร์วินมึงเคียนเหรอวะ เออคือเออร์วินจะไปบวกกับไททันลิงไง
このでけえ害虫が。
โอเค ปาให้หมดเลย นั่นแหละครับฟันคอดีกว่าเสียเวลา เสียเวลาเอาเชี่ยมันไม่ได้เพราะว่ามัน อ่ามันมันมันกำลังขยายร่าง เออ วู้ฮู้ นี่ไงมันเป่าอะไรปะ เออ มานี่ อ่าวู้ฮู้ เยี่ยม โอ้ยเสียงดังมาเมื่อกี้นะเสียงดังไปนะ วู้ ฮ่า
この戦果は小さくない。
นี่เป็นการเล่นที่บ้าคลั่งมาก มันก็แบบเหนื่อยใจเหนื่อยแรง ขอแป้งแป้งหน่อยเออแป้ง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  อันนี้เป็นท่าทันหรือว่าที่ท่าแบบว่าถ้าเรียกไททันนะครับ
お主らの働きで人類は明日を手に入れた。
เรียกไททันให้มาหาหาหาเราอะแหละ
こっち見ろ。
มีท่าด้วยมีสองท่า มีแบบโชกุโย
巨人に勝利したんだ。
อันนี้ไม่เท่ต้องปองแปงอะเท่สุด
こっち見ろ。
สรุปคือไททันหกสิบเมตรด่านนี้นะครับฆ่าทีเดียวตาย ไททัน เกาะลิง ผู้หญิงต้องฆ่าทั้งหมดสองครั้งตาย แล้วก็ทั้งหมดไททันย่อยๆทั้งหมดเป็นไททันกล้ามทั้งหมดเลย
次の戦闘に備えるぞ。
เดี๋ยวเรามาดูตอนสุดท้ายกันว่ามันมีไททันทั้งหมดกี่ตัว หกสิบเจ็ดตัวเจ็ดเค เฮียโคตรโอ้โหพระเจ้า ถึงกับ level up อะปลดอะไรมาวะ เดี๋ยวลองมาเช็คดูก่อนมีเงินสองแสนแล้ว โอเคโคตรเหนื่อย ปลดอาวุธป่ะขอให้เป็นอาวุธดีๆนะครับอาวุธกับไม่อุปกรณ์ดีๆอ่ะผมจะภูมิใจดีใจมากเลยเพราะว่า มันช่วยเราได้เยอะ <laughs> เดี๋ยวคงบวกด่านเนี้ยไปเรื่อยๆมันท้าทายนะ ถ้าเอารีวายมาน่าจะ น่าจะเหนื่อย แต่ไม่เหนื่อยมากหรอกเพราะว่ารีวายแม่งฟันแรงมาก เฮ้ยอาวุธจริงด้วยว่ะ เอ้ยย่าย่า อะไรวะ ไม่ใช่นี่เหรอ ไม่อันนี้อันนี้ผมมีนานแล้วอันนี้อันนี้ผมมีนานแล้วจริงๆมันเป็นอาวุธทองเลยคือเวลาอัพอัพเกรดเนี่ยมันจะอัพจากฟ้า <coughs> ฟ้าแล้วก็ม่วงมันจะเป็นเขียวม่วงฟ้า แล้วก็แดง พอแดงปุ๊บไปไปสีทองนะครับซึ่งอันนี้อัพมาสีทองเลย ในดาบจะสั้นกว่าหน่อยนึงสั้นอีกหน่อยนึง แต่ว่าทุกอย่างแม่งโอเคมาก เฮ้ย อ๋อนี่ไงมันปลดของไอ้นี่เลยอ่ะ เป็นเซตของไอ้นี่นะครับอันนี้เขาเรียกว่ากระบี่นะครับเป็นอ่าถ้าเป็นดาบอันนี้เรียกเป็นกระบี่ กระบี่เนี่ยจะเก็บดาบได้เยอะมากมันจะเป็นแบบแผงอะ เนี่ยเก็บดาบได้ห้าอันคือแม่งมามามาเป็นแผงกระบังเลยนึกว่ากันศาสตร์ โอเคงั้นถ้าเลเวลไปอีกแป๊บนึงมันก็จะปลด ไออันเนี้ยอีกอันหนึ่งสินะ ค่อยๆปลดจริงๆเกมนี้แม่งเล่นโคตรนาน เดี๋ยวผมจะต้องฟาร์มไอ้ดาบเนี้ย มันอัพได้นะเว้ยเดี๋ยวก่อนนะผมทำให้ดูนะ เนี่ยดาบยาวที่ผมกำลังจะอัพ ถ้าผมอัพเป็นสีแดงเนี่ย ความยาวจะเหมือนเดิมนะครับแต่ผมต้องไปเก็บไอ้อันเนี้ยอันนี้ไอ้สามอันนั้นก่อนที่เหลือครบหมดแล้วเนี่ย สามอันนั้นผมก็รู้แล้วว่า drop ด่านไหน พลังโจมตีจะต่ำกว่าปกติหกสิบสองแล้วครับแล้วก็ ความทนทานของดาบจะทนต่ำกว่ายี่สิบแปดแต่ว่าแต่ว่านะครับแต่ว่า แต่ว่ามัน มันยังไม่ได้ตีบวกห้าสิบอันนี้คือบวกห้าสิบ อันนี้คือยังไม่ได้ตีบวกอะไรเลยนะครับมันก็พอใช้ได้ถ้าเอาความยาวนะแต่ถ้าดาบอันเนี้ยตีดาบเป็นสีแดงเนี่ยมันยังไงมันก็แรงกว่าอยู่แล้ว เป็นเจ็ดหกหกกับห้าแปดศูนย์ใช่ไหม เจ็ดหกหกกับห้าแปดศูนย์อันนี้เป็นหกสามศูนย์กับสี่แปดศูนย์ มากกว่ากันโคตรเยอะยังไงยังไงก็ดีกว่าถ้าถ้าอันเนี้ยเป็นสีแดงแล้ว ซึ่งขาอะไรก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวต้องไปตามหาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมจะต้องรอดาบซามูไรที่เป็นสีทองนะครับที่เป็นสีทอง คืออันเนี้ยมันเป็นสีทองใช่ไหมมันจะมีดาบธรรมดาที่เป็นสีทองอยู่นี่ไงเป็นสีฟ้า เป็นกระบี่เหมือนกันแต่เป็นสีฟ้าเป็นเส้นกระบี่อันนี้เป็นเส้นกระบี่สีสีอ่ากรอบสีทอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องปลดไปเรื่อยมันก็คงจะเป็นปลด ปลดเป็นดาบซามูไรสีทองดาบไอเนี้ยสีทองมามั่งนะครับถ้าดาบสีทองมันคงจะแหลมเลยนะฮะ โอเค ผมเหนื่อยมากผมไม่สามารถ cast หาอะไรต่อได้อีกต่อไปแล้ว <laughs> ผมจะไปพักผ่อน ปวดปวดกรามเลย ไม่รู้อะไรมาเล่นในท่านเล่นเอเลนแล้วมันต้องบ้าอะไรขนาดนี้โอเคครับบ๊ายบายเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับว่าจะลงอะไรหรือจะเล่นอะไรนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆ
次の戦闘に備えるぞ。